ว่าแต่ถึงบ้านอานียังเนี่ย
ถึงบ้านอานีแล้ว แล้วอานีอยู่ไหนเนี่ย
เราลองเข้าไปดูข้างในก่อนดูไหมเผื่อจะอยู่ข้างในก็ได้
ใช่ใช่ลองเข้าไปดูกันก่อนเลย
อานีอยู่ไหนครับ อานี อานีได้ยินไหม เพื่อนมาหาแล้ว อานี
เราอยู่นี่ยินดีต้อนรับนะทุกคนที่นี่คือบ้านสวนของเราเองส่วนที่นี่เราปลูกผักกินเองทุกอย่างเลยนะ รอแป๊บนะทุกคนเดี๋ยวเราลงไป
ที่นี่อากาศดีบรรยากาศสดชื่น น่าอยู่มากเลย
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
ได้สิได้ทำหลายอย่างเลยนะงั้นก็ตามเรามาสิ ทุกคนเราเล่นกันจนเหนื่อยเลยใช่ไหมงั้นเราไปทำอาหารกันดีกว่า
ไปกันเลย
เก็บผักอะไรบ้างคะคุณแม่
เก็บผักกูดลูก
หืมหอมจังเลยค่ะคุณแม่ ปลาส้มทำยังไงเหรอคะคุณแม่
เอาใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ปลาทอดให้สุกก่อนแล้วก็ค่อยใส่ หอมแดงกับพริก
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณนะคะ
ข้าวหอมมากเลย ปลูกเองจริงๆเหรอ
จริงสิ ข้าวนี่ปลูกจากนาเล็กๆ เราไม่ใช้สารเคมีเลยนะ
พวกเรามีหลักอยู่ว่ากินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน แค่พอเพียงก็มีความสุขแล้ว
ดีจังเลยค่ะ อยู่บ้านสวนแบบนี้ไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ สงสัยคงประหยัดค่าใช้จ่ายไปมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก
แม่เราบอกเสมอว่ายังไม่จนอยู่อย่างจนก็จะไม่มีวันจน ยังไม่รวยอยู่อย่างรวยก็จะไม่มีวันรวยค่ะ
การประหยัดอาจไม่ได้ทำให้เรารวยทันที แต่การประหยัดคือก้าวแรกที่จะทำให้เราตั้งตัวได้ และทำให้เรารวยในอนาคต
นี่เป็นของฝากจากบ้านสวนเรามอบให้ทุกคนเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ เราจะกลับไปทำปลาส้มของเธอและจะกลับไปหาพื้นที่สำหรับปลูกผักเองบ้าง
มาบ้านเธอคราวนี้ พวกเราได้อะไรกลับไปเยอะแยะเลย ทั้งนอนอุ่น กินอิ่ม แถมยังได้ประสบการณ์ชีวิตอีกด้วย
อาหารทุกจานของที่นี่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติปลอดสารพิษเราเลยอยากให้ทุกๆคนได้ลิ้มรสของความพอเพียงเหมือนที่แม่เราเคยทำให้ดู
และทั้งหมดนี้ทำให้ฉันได้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่ความสุขที่แท้จริงคือการที่เราพอเพียงกับสิ่งที่เรามี